วันนี้เรามา คุยกันในเรื่องของเส้นซีเมียน หรือคนที่มีเส้นสมองกับเส้นใจเป็นเส้นเดียวกันนะครับ หรือเส้น ฝ่ามือขาดนะครับ ตรงนี้นะครับ หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า ลายเส้นที่บนฝ่ามือของท่านนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็บ่งบอกได้เลยนะครับว่านะครับไม่ได้ร้ายอย่างที่ท่านคิด หรือไม่ได้ดี มันไม่ใช่ว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีอย่างที่ท่านหลาย ๆ ท่านคิดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับใครที่ มีเส้นซีเมียนอยู่บนกลางฝ่ามือนะครับ ดูนะฮะ นะครับ เป็นเส้นเดียวนะครับ เป็นเส้นเดียวเลย ซึ่งเป็นเส้นระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจรวมกันเป็นหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีเส้นนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่า คนคนนั้นจะเป็นคนที่มีความสามารถนะครับ เก่งงาน ฉลาดเฉลียว เอาตัวรอดได้นะครับ มีเล่ห์เหลี่ยมในตัวนะครับ รักเพื่อนฝูง มีน้ำใจนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใครก็ตามที่มีเพื่อนนะครับ หรือใครก็ตามนะครับที่มีลายมือแบบนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นคนที่นะครับ ถึงแม้จะแบบไงเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเอาตัวรอดได้อะไรได้ เขายังมีดีๆ อีกหลาย ๆ อย่างในบนฝ่ามือนะครับ เป็นคนที่มีใจนักเลงนะครับ อารมณ์ร้ายกล้าได้กล้าเสียนะครับ ร้ายก็ร้ายกับคนที่เอาเปรียบเขาเท่านั้นนะครับ ยามมีรักก็รักจริงรักเดียว ทุ่มเททั้งกายและใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนนะครับ คนคนนี้นะครับทำบุญกับใครไม่ขึ้นนะครับ มีเพื่อนเพื่อนพึ่งพาได้ แต่เขาพึ่งพาเพื่อนไม่ได้นะครับสำหรับคนคนนี้นะฮะใครที่มีลายมือแบบนี้นะครับ มีความสามารถเฉพาะตัวดี เอาตัวรอดได้นะครับ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาสั่งงานหรือสอนงานนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาทำงานทุ่มเททั้งกายและใจนะครับ ไม่เสร็จไม่เลิก ไม่เสร็จไม่กิน ไม่เสร็จไม่หยุดเลยทีเดียวนะครับ ลายมือแบบนี้เนี่ยนะครับ บอกได้เลยครับว่าเริ่มแรกตั้งแต่วัยรุ่นยามวัยเด็กนะครับนะยามวัยเด็ก ยามวัยรุ่น ยามวัยกลางคนนะครับ จะลำบากหน่อยนะครับ แต่ยิ่งอายุยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะขึ้น ยิ่งเยอะขึ้น บอกได้เลยครับว่าเขาจะสุขสบาย เพราะว่า เขาเหมือนมีวัคซีนชีวิตนะครับ เขาผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวมาอะไรมานะครับ เหมือนอย่างเจ้าของลายมือนี้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับใครก็ตามที่ มีเส้นซีเมียนอยู่ บนฝ่ามือนะครับ ก็อย่าวิตกกังวลไปอะไรไปนะครับ บางคนไม่รู้จริง ๆนะครับ เป็นนะครับการเป็น บอกได้เลยว่า บางครั้งเนี่ย ตัวเขาเองตัวเป็นนายกลายเป็นเบ่านะครับ แต่ก็เป็นคนที่อบอ้อมอารีนะครับคนคนนี้นะฮะใครที่มีลายมือแบบนี้นะครับมีไหวพริบปฏิภาณนะครับตรงนี้เลยทีเดียวแล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับบางครั้งอาจในเรื่องของเป็นคนที่สองอารมณ์นะครับดีก็ดีใจหายเวลาร้ายก็ร้ายสุดๆเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงบางครั้งคำพูดคำจาค่อนข้างแรงหน่อย แต่บอกได้เลยครับว่าคนคนนี้หรือใครที่มีลายมือแบบนี้บอกได้เลยครับว่า เขา ถึงจะออกมาแบบนี้เขาเป็นคนที่จริงใจนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะครับใจกว้างนะครับรักเพื่อนฝูงกล้าได้กล้าเสียตรงไปตรงมาแล้วรักเพื่อนพ้องครับนะแถมเขายังมีลายมือแบบนี้อีกนะครับก็คือว่านะครับเส้นชีวิตเขานะครับถึงแม้จะไม่ปฏิปต่อก็เหอะนะครับ นะฮะไม่ปฏิปต่อแต่ตรงนี้บอกได้เลยครับว่านะครับถึงแม้ลายมือเขาจะขาดหน่อยหน่อยนะครับแต่เขา นะครับ เขาก็ยังเหลื่อมกันหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอะไรเขาผ่านไปได้อะไรได้นะครับลายมือของเขานะครับมีทั้งเส้นพุทธนะครับดูนะเส้นพุทธ ใครก็ตามมีเส้นพุทธด้วยอะไรด้วยอย่างนี้เนี่ยนะครับนะบอกได้เลยครับว่านะครับกิจการดี วาจานะครับวาจาดีมีวาทศิลป์นะครับตรงนี้เนี่ยแล้วกลายเป็นสามเหลี่ยมใหญ่เลยนะครับนะฮะมีเป็นสามเหลี่ยมใหญ่เลยตรงนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่านะครับ บั้นปลายในชีวิตนะครับประสบความสำเร็จแน่นอนเงินนะครับเงินมามหาศาลเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ นะครับการงานนะครับในเรื่องของตรงนี้นะครับก็มีเส้นตรงนี้ด้วย นะครับแล้วตัดเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมหมดเลยนะครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีเส้นพุทธอีก นะเส้นพุทธบอกได้เลยครับว่าลายมือนี้ยิ่งแก่ ยิ่งสบายนะครับเขามี วัคซีนชีวิตนะครับทำให้เขาชีวิตเขาเนี่ยนะครับฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นานับประการนะครับเขาล้มลุกคลุกคลานไปอะไรไปแต่บอกได้เลยครับว่า เขานะครับในประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนนะครับตรงนี้ก็เขาก็ยังมีในส่วนของเส้นวาสนาพุ่งไปอะไรไปนะครับในส่วนของเส้นอาทิตย์เขาก็นะครับพุ่งไปอะไรไปนะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของ นะครับเส้นเสานะครับหรือเส้นวาสนาแล้วแตกเป็น V Victory อีกนะครับตรงนี้เนี่ยบอกด้วยเลยครับว่าความโชคดีของเขานะครับนะมีในบั้นปลายชีวิตเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้จะเริ่มต้นเนี่ยต้นร้ายปลายดีนะครับต้นคดปลายตรงนะครับตรงนี้นะฮะแล้วลายมือนี้เนี่ยยังมีในส่วนของเส้นสัญลักษณ์อีกหลายๆอย่างนะครับตรงนี้นะเช่นนะ money line นะครับ money line เส้น money line เนี่ยหรือเส้นการเงินเนี่ยนะครับบอกได้เลยครับว่าถ้าเส้นยิ่งถี่ก็แสดงว่าการเงินของเขาดีนะครับเส้นยิ่งยาวก็บ่งบอกถึงในเรื่องของการเงินสะพัดดีอะไรดีแล้วก็ไม่ขาดสนนะครับตรงนี้นะครับนะ เนี่ยอย่างนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของมีเส้นตรงนี้ขึ้น ลากขึ้นไปอะไรไปเนี่ยนะครับส่วนของการเงินนะครับแล้วก็มีเส้นตัดตรงนี้ด้วยเลยด้วยนะครับแล้วก็นะ เป็นแปลงนะครับเป็นแปลงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมีสี่เหลี่ยมนะครับมีสี่เหลี่ยมในส่วนของตรงนี้เนี่ยหนึ่งในเรื่องของอสังหาบ้านช่องด้วยทีเดียวนะครับนะฮะตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีเส้นอุปถัมภ์นะครับมีเส้นอุปถัมภ์นะครับ นะตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัดไป นะครับเส้นของขวางเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการกลับกุ้มใจหรือเส้นวิตกกังวลนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปอะไรไปนะครับใครก็มีนะครับตรงนี้นะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้อาจจะมีในเรื่องของการวิตกกังวลหรือแบบเงี้ยภาระบ้างอะไรบ้างนะตรงนี้แต่เขายังมีเส้นนี้ฮะ เส้นนี้ยอมหักไม่ยอมงอเฉพาะคนที่เขา นะครับที่เขาโดนเอาเปรียบหรือนะครับร้ายมาก็ร้ายคืนไปดีมาก็ดีกลับคืนไปนะครับนะลายคนท่านที่มีลายมือแบบนี้เนี่ยนะครับบ่งบอกได้เลยครับว่านะครับเนี่ยเขาจะมีนะ Ring of Solomon นะครับแล้วก็มีเป็นปลาตะเพียนด้วยเลยด้วยนะครับตรงนี้ นะครับใครก็ตามมีปลาตะเพียนอยู่ที่ใต้นิ้วชี้หรือเนินพระหัตถ์นะครับก็บ่งบอกถึงในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองนะครับในส่วนของชีวิตการงานครอบครัวนะครับ ปลาตะเพียนของเขานี่มีทั้ง ขึ้นทั้งลงเลยนะครับตรงนี้ นะครับ นะตรงนี้กากบาทด้วยกากบาทคู่ด้วยก็ด้วยอะไรด้วยนะตรงนี้ก็บ่งบอกถึงการมีคู่ครองที่ดีนะครับตรงนี้และสี่เหลี่ยมก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะก็นะครับลายมือนี้ถึงแม้จะดูนะครับเป็นเส้นซีเมียนบางคนไม่เข้าใจนะและยังมีเส้นดีๆอีกนะครับตรงนี้ก็คือ เส้นมรดกตกทอดนะครับนะฮะตรงนี้แถมยังมีเส้นอาทิตย์ด้วยนะครับตรงนี้ด้วยเลยด้วยนะครับแล้วก็แตกเป็น V Victory ด้วยนะฮะ ก็บอกได้เลยครับว่านะครับ เขามีในส่วนของเส้นอาทิตย์นะครับแล้วแตกเป็น V Victory ด้วยอะไรด้วยก็บ่งบอกถึงเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองโชคลาภและบริวารครับนะฮะตรงนี้นะครับแล้วเขายังมีนี่อีกครับ นะเส้นพุทธ เส้นพุทธแตกเป็นตรีศูนย์อีกนะครับก็บ่งบอกถึงธุรกิจการค้านะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับตรงนี้ก็เป็นเส้นพุทธด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะครับก็ในส่วนของนะครับเขาทำงานนะครับมีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองโชคลาภแถมเขาการค้าขายเขาก็ดีธุรกิจการงานเขาก็ดีด้วยเลยด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะเส้นพุทธตรงนี้เนี่ยนะครับมันเจิดฮะถึงแม้จะมีเส้นตัดหน่อยอะไรหน่อยแต่ก็เป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมเห็นไหมตรงนี้นะครับก็นะครับบ่งบอกถึงในเรื่องของคู่ครองนะครับแล้วก็การทำมาหากินนะครับก็นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค้ำชูกันไปนะครับนะ และตรงนี้เขาก็ยังมีในส่วนของเส้นวงสุขนะครับตรงนี้ นะครับเส้นวงศุกร์เส้นวงศุกร์เนี่ยเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนง่ายนะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์ในความเป็นชายของเขาอะไรเขานะครับนะเป็นคนที่รักใครรักจริงนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ เรื่องกามอารมณ์ด้วยเลยด้วยเช่นเดียวกันนะครับคนเรา นะครับทั้งมือเนี่ยมันมีทั้งดีและทั้ง ไม่ดีนะครับจะบอกให้ดีหมดก็เป็นไปไม่ได้จะบอกให้ร้ายหมดก็เป็นไปไม่ได้มันต้องมีดีและ ร้ายผสมผสานกันไปอะไรไปนะครับมันอยู่ที่ใครร้ายมากกว่ากันและดีมากกว่ากันเท่านั้นเองนะครับในส่วนของตรงนี้นะฮะก็บอกได้เลยครับว่าใครที่มีลายมือนะครับหรือเส้นซีเมียนแบบนี้นะครับไม่ต้องวิตกกังวลไปอะไรไปนะครับถือว่าบอกได้เลยครับว่าเริ่มแรกเนี่ยในชีวิตเนี่ยนะครับตั้งแต่วัยรุ่นสู่วัยกลางคนวัยกลางคนผ่านพ้นวัยกลางคนไปอะไรไปนะครับก็จะสุขสบายและก็นะครับประสบความสำเร็จในชีวิตขอฟันธงเลยนะฮะตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็ไปดูในส่วนของ เส้นต่างๆกันอะไรกันนะครับตรงนี้เส้นตรงนี้เนี่ยเขาก็ในเรื่องของระบบการเงินนะครับแล้วถามว่า ลายมือนี้เนี่ยแก่ตัวไปอะไรไปนะครับเขามีบุตรหลานนะครับพึ่งพาได้ด้วยเลยด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะครับและตรงนี้ยังมีสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมที่เนินเนปจูนด้วยเลยด้วยนะครับก็บ่งบอกถึงความมีโชคนะครับมีโชคมีลาภ ซึ่งมาแบบฟุกๆแบบไม่ได้คาดฝัน แบบไม่ได้ตั้งใจนะครับตรงนี้นะครับใครก็ตามที่มีสามเหลี่ยมนะครับที่เนินเนปจูนนะครับก็มีโชคมีลาภมาแบบฟุกๆนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของถูกหวยเล่นพนันหรือ ได้มาด้วยเสน่หาผมไม่ได้บ่งบอกถึงให้แบบเนี่ย หมกมุ่นในเรื่องของ การพนันนะฮะตรงนี้แต่ก็บอกกันไว้ว่าใครมีสัญลักษณ์นี้อะไรนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะแห่งความโชคดีเช่นเดียวกันนะครับแล้วลายมือนี้ก็ยังมีในส่วนของปลาตะเพียนนะครับที่โคนมือด้วย นะฮะ นะครับปลาตะเพียนที่โคนมือหรือโคนเส้นชีวิตก็บ่งบอกถึงในชีวิตเนี่ยนะครับก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต ในภายภาคหน้าแน่นอนครับนะฮะ ตรงนี้นะครับก็นะครับก็ขอฝากคลิปนี้ไว้อะไรไว้นะครับให้กับทาง ท่านผู้ชมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมโปรนัทพยากรณ์ด้วยเลยด้วยนะครับสนใจให้โปรนัทดูลายมือนะครับก็นะครับลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับตรงนี้นะครับโปรนัทพร้อมที่จะให้คำพยากรณ์พร้อมดูลายมือทุกเส้น ทุก ทั้งสองฝ่ามือเลยทีเดียวนะครับก็ขอติดตามกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ลายมือเปรียบเสมือนลายแทงแห่งชีวิต สามารถบ่งบอกให้ทราบถึงชีวิต ความคิดความอ่าน อุปนิสัย โชคลาภ การเงิน การงาน การเดินทาง ความรัก ครอบครัว สุขภาพ ตลอดจนทรัพย์สินและสมบัติที่มี ชีวิตปัจจุบันและบั้นปลาย ศาสตร์การดูลายมือมีมานานกว่า 3,000 ปีเลยทีเดียวครับ ถือว่ามีความแม่นยำและเชื่อถือได้ หากสนใจดูลายมือกับผมโปรนัสพยากรณ์ วิเคราะห์ลายมือทุกเส้นทั้งสองฝ่ามือคำทำนายเป็นคลิปวิดีโอ ค่าครูเพียง 399 บาท ติดต่อได้ที่ ID Line มานัท5353 ครับ